เจ้า สวัสดีเจ้า เดี๋ยวนี้เป๋นเส้นทางตี้เฮาจะไปดูตี้ประมาณ 6 ไร่นะเจ้า นี่คือบรรยากาศของถนนเข้ามานะเจ้า เส้นนี้มาตางหนองจ๊างคืนเจ้า เข้าตรงแยก ถ้ามาสายเชียงใหม่ลำพูนก็เข้าตรงแยก สามแยก เริ่มต้นนะ สามแยกป้อมยามตลาดกลางป่าเหียวนะเจ้า ตรงมาเรื่อยๆ จะเห็นวัดก่อม่วง แล้วเลี้ยวตรงถนนข้างวัดก่อม่วง แล้วเลี้ยวเข้ามาเรื่อยๆ เลยเจ้า โอ้ ถนนหนตางก็ดีเจ้า ไฟส่องสว่างตลอดสายเจ้า วันนี้ปาปี้น้องมาแอ่วสวนกั๋นเนาะ
ทางก็กว้าง
เออ หนตาง บ้านเขตรอบนอกเจ้า อยู่แบบสงบกั๋น รับรอง บ่มีฮั้วสักอัน บ่มีลัก บ่มีจกกั๋นเจ้า แบบนี้แบบนี้กั๋นทั้งนั้นเลยเจ้า สวนลำไย เด็ดกิ๋นฟรีก็ได้ เด็ดกิ๋นฟรีก็ได้นะเจ้า นี่บรรยากาศยามจะ 4-5 โมงเจ้า ใผวัยเกษียณ วัยแบบอยากมารีแลกซ์ มาซื้อสวน เป๋นบ้านสวน เป๋นบ้านจริง หรือบ้านพักผ่อนก็ได้นะเจ้า มาอยู่เป๋นปี้เป๋นน้องกั๋น รับรองจะดูแลตลอดชีวิตเลยเจ้า เปิ้งปะอาศัยกั๋นได้แบบปี้แบบน้องนะเจ้า มาแอ่วสวนลำไยกั๋นเด้อ